สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายกันค่ะ เมื่อจบบทเรียนนี้แล้ว นักเรียนก็จะสามารถเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายได้ค่ะ บทเรียนจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ มีเหรียญอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าเหรียญ1กองมีกี่เหรียญเอ่ย เราลองมาช่วยกันนับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เหรียญ1กองมี10เหรียญค่ะ แล้วเหรียญที่วางไว้มีกี่เหรียญเอ่ย เรามานับพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เหรียญที่วางไว้มี9เหรียญนะคะ แล้วเหรียญทั้งหมดมีกี่เหรียญเอ่ย นักเรียนทราบไหมคะ เรามาช่วยกันนับพร้อมกันเลยค่ะ เหรียญ1กองมี10เหรียญ เราสามารถนับทีละ10ได้เลยนะคะ มานับพร้อมกันเลยค่ะ 1 10 2 10 3 10 4 10 5 10 6 10 7 10 8 10 9 10 และยังมีเหรียญที่วางไว้อีก9เหรียญ 90 กับ 9 เป็น 99 นั่นเองค่ะ 99 เป็นจำนวน2หลัก โดย 9 ที่เป็นเลขโดดทางซ้าย จะอยู่ในหลัก 10 มีค่า 90 ส่วน 9 ที่เป็นเลขโดดทางขวา จะอยู่ในหลักหน่วย มีค่า 9 นั่นเองค่ะ แล้วเรียนทราบไหมคะว่าจำนวน 99 จะสามารถเขียนแสดงในรูปกระจายได้อย่างไรเอ่ย การเขียนแสดงจำนวน2หลักในรูปกระจาย เป็นการเขียนจำนวนในรูปการบวกค่าของเลขโดดในหลัก 10 กับค่าของเลขโดดในหลักหน่วยค่ะ ดังนั้นจำนวน 99 สามารถเขียนแสดงในรูปกระจายได้เป็น 99 เท่ากับ 90 บวก 9 เก่งมากเลยค่ะนักเรียน เรามาดูจำนวนอื่นๆกันบ้างนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าจำนวน 68 สามารถเขียนแสดงในรูปกระจายได้อย่างไรเอ่ย 68 เป็นจำนวนกี่หลักคะ ใช่แล้วค่ะ 2 หลักนั่นเอง โดยที่หลัก 10 จะอยู่ทางซ้าย และหลักหน่วยจะอยู่ทางขวาค่ะ แล้วเลขโดดใดอยู่ในหลัก 10 คะนักเรียน ใช่แล้ว 6 อยู่ทางซ้ายก็จะอยู่ในหลัก 10 นะคะ จะได้ว่า 6 ในหลัก 10 มีค่า 60 ค่ะ แล้วเลขโดดใดอยู่ในหลักหน่วยคะ 8 อยู่ทางขวาก็จะอยู่ในหลักหน่วยนะคะ จะได้ว่า 8 ในหลักหน่วยมีค่า 8 ค่ะ แล้ว 68 สามารถเขียนแสดงในรูปกระจายได้อย่างไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ การเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจาย เป็นการเขียนในรูปการบวกค่าของเลขโดดในหลักต่างๆของจำนวนนั้น ดังนั้นจำนวน 68 สามารถเขียนในรูปกระจายได้เป็น 68 เท่ากับ 60 บวก 8 เก่งมากเลยค่ะนักเรียน มาดูจำนวนอื่นๆกันต่อเลย นักเรียนคิดว่าจำนวน 35 สามารถเขียนแสดงในรูปกระจายได้อย่างไรคะจำนวน 35 เป็นจำนวนกี่หลักคะนักเรียน ใช่แล้ว 2 หลักนั่นเองค่ะ เลขโดดใดอยู่ในหลัก 10 คะ ใช่แล้วค่ะ เลขโดดที่อยู่ทางซ้ายนั่นเอง 3 ในหลัก 10 มีค่า 30 ค่ะ แล้วเลขโดดใดอยู่ในหลักหน่วยคะ ใช่แล้วเลขโดดทางขวาก็คือ 5 นะคะ จะได้ว่า 5 ในหลักหน่วยมีค่า 5 ค่ะ แล้วจะเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ การเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจาย เป็นการเขียนแสดงจำนวนในรูปการบวกค่าของเลขโดดในหลักต่างๆของจำนวนนั้น ดังนั้น 35 สามารถเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายได้เป็น 35 เท่ากับ 30 บวก 5 เก่งมากเลยค่ะนักเรียน แล้วจำนวน 21 ล่ะคะ นักเรียนคิดว่าจำนวน 21 สามารถเขียนแสดงในรูปกระจายได้อย่างไรคะ จำนวน 21 เป็นจำนวนกี่หลักเอ่ย ใช่แล้วค่ะ 2 หลักนั่นเองค่ะ เลขโดดใดอยู่ในหลัก 10 คะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ 2 นั่นเอง 2 ในหลัก 10 มีค่า 20 ค่ะ แล้วเลขโดดใดอยู่ในหลักหน่วยคะ เยี่ยมเลยค่ะ 1 นั่นเองค่ะ 1 ในหลักหน่วยมีค่า 1 แล้วจะสามารถเขียนแสดงจำนวน 21 ในรูปกระจายได้อย่างไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ 21 เท่ากับ 20 บวก 1 ค่ะ แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าจำนวน 100 สามารถเขียนแสดงในรูปกระจายได้อย่างไร 100 เป็นจำนวนกี่หลักคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ 3 หลักนั่นเองค่ะ เลขโดดใดอยู่ในหลักร้อยคะ ใช่แล้วค่ะ 1 นั่นเองค่ะ 1 ในหลักร้อยมีค่า 100 แล้วเลขโดดใดอยู่ในหลัก 10 คะ ใช่แล้วค่ะ 0 นั่นเองค่ะ 0 ในหลัก 10 มีค่า 0 ค่ะ แล้วเลขโดดใดอยู่ในหลักหน่วยคะ เยี่ยมเลยค่ะ 0 นั่นเอง 0 ในหลักหน่วยมีค่า 0 แล้วจำนวน 100 จะสามารถเขียนแสดงในรูปกระจายได้อย่างไรคะ การเขียนแสดงจำนวน 3 หลักในรูปกระจาย เป็นการเขียนแสดงจำนวนในรูปการบวกค่าของเลขโดดในหลักร้อย กับค่าของเลขโดดในหลักสิบ กับค่าของเลขโดดในหลักหน่วยค่ะ ดังนั้นจำนวน 100 สามารถเขียนแสดงในรูปกระจายได้เป็น 100 เท่ากับ 100 บวก 0 บวก 0 ค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วเรามาช่วยกันทำแบบฝึกหัดทดสอบความเข้าใจกันเลยค่ะจะดา เขียนแสดงจำนวนต่อไปนี้ในรูปกระจาย การเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจาย เป็นการเขียนในรูปการบวกค่าของเลขโดดในหลักต่างๆของจำนวนนั้น เราสามารถเขียนแสดงจำนวน 13 ในรูปกระจายได้อย่างไรคะ 13 เป็นจำนวนกี่หลักเอ่ย ใช่แล้วค่ะ 2 หลักนั่นเอง แล้วเลขโดดใดอยู่ในหลัก 10 คะ ใช่แล้วค่ะ 1 นั่นเอง 1 ในหลัก 10 มีค่า 10 นะคะ แล้วเลขโดดใดอยู่ในหลักหน่วยคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ 3 นั่นเอง 3 ในหลักหน่วยมีค่า 3 นะคะ ดังนั้นเราก็จะสามารถเขียนแสดงจำนวน 13 ในรูปกระจายได้เป็น 13 เท่ากับ 10 บวก 3 นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน สำหรับข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 5 นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดกันเองดูนะคะ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย นักเรียนทำได้ไหมคะ เรามาดูกันค่ะว่าคำตอบของนักเรียนถูกต้องหรือเปล่าเอ่ย มาดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 2 76 สามารถเขียนแสดงในรูปกระจายได้อย่างไรคะ 76 เป็นจำนวนกี่หลักคะนักเรียน ใช่แล้ว 2 หลักนั่นเองค่ะ เลขโดดในหลัก 10 คือเลขอะไรคะ ใช่แล้ว 7 นั่นเองค่ะ 7 ในหลัก 10 มีค่า 70 นะคะ แล้วเลขโดดในหลักหน่วยล่ะ ใช่แล้ว 6 นั่นเองค่ะ 6 ในหลักหน่วยมีค่า 6 นั่นเอง ดังนั้นจำนวน 76 สามารถเขียนแสดงในรูปกระจายได้เป็น 76 เท่ากับ 70 บวก 6 ค่ะ ไหนใครได้คำตอบแบบนี้คะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน มาดูข้อที่ 3 กันต่อเลยค่ะจำนวน 31 เป็นจำนวน 2 หลักนะคะ เลขโดดใดอยู่ในหลัก 10 คะนักเรียน ใช่แล้ว 3 ในหลัก 10 มีค่า 30 นะคะ แล้วเลขโดดใดอยู่ในหลักหน่วยคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ 1 นั่นเองค่ะ 1 ในหลักหน่วยมีค่าเป็น 1 นะคะ ดังนั้นจำนวน 31 สามารถเขียนแสดงในรูปกระจายเป็น 31 เท่ากับ 30 บวก 1 เยี่ยมมากเลยค่ะ มาดูข้อที่ 4 กันต่อเลยค่ะ 80 เป็นจำนวนกี่หลักคะ ใช่แล้ว 2 หลักนั่นเองค่ะ เลขโดดใดอยู่ในหลัก 10 คะ เยี่ยมมากเลยค่ะ 8 นั่นเอง 8 ในหลัก 10 มีค่า 80 นะคะ แล้วเลขโดดใดอยู่ในหลักหน่วยคะ เยี่ยมเลยค่ะ 0 นั่นเอง 0 ในหลักหน่วยมีค่า 0 ดังนั้นจำนวน 80 สามารถเขียนแสดงในรูปกระจายเป็น 80 เท่ากับ 80 บวก 0 ค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ มาดูข้อสุดท้ายกันเลยค่ะ 88 เป็นจำนวน 2 หลักนะคะ เลขโดดใดอยู่ในหลัก 10 คะนักเรียน ใช่แล้ว 8 นั่นเอง 8 ในหลัก 10 มีค่า 80 แล้วเลขโดดใดอยู่ในหลักหน่วยคะ ใช่แล้วค่ะ 8 นั่นเองค่ะ 8 ในหลักหน่วยมีค่า 8 ค่ะ ดังนั้นจำนวน 88 สามารถเขียนแสดงในรูปกระจายเป็น 88 เท่ากับ 80 บวก 8 เก่งมากเลยค่ะนักเรียน เรามาดูแบบฝึกหัดต่อไปกันเลยค่ะชดา เติมคำตอบในช่องว่าง นักเรียนมาช่วยใบบัวคิดหน่อยสิคะว่าจำนวน 2 หลักที่มี 6 อยู่ในหลัก 10 และ 2 อยู่ในหลักหน่วย เขียนในรูปกระจายได้อย่างไรคะ ข้อนี้พูดถึงจำนวน 2 หลักนะคะ เลขโดดใดอยู่ในหลัก 10 นะคะ ใช่แล้ว 6 ในหลัก 10 นะคะ แล้วเลขโดดใดอยู่ในหลักหน่วยคะ ใช่แล้วค่ะ 2 ในหลักหน่วยค่ะ 6 ในหลัก 10 มีค่า 60 2 ในหลักหน่วยมีค่า 2 60 กับ 2 เป็น 62 ดังนั้นสามารถเขียนแสดงในรูปกระจายเป็น 60 บวก 2 เท่ากับ 62 นั่นเองค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะนักเรียน มาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะจำนวน 2 หลักที่มี 7 อยู่ในหลักหน่วย และ 8 อยู่ในหลัก 10 สามารถเขียนในรูปกระจายได้อย่างไร ข้อนี้พูดถึงจำนวน 2 หลักเช่นกันนะคะ เลขโดดใดอยู่ในหลัก 10 เอ่ย ใช่แล้วค่ะ 8 อยู่ในหลัก 10 นะคะ แล้วเลขโดดใดอยู่ในหลักหน่วยคะนักเรียน ใช่แล้ว 7 อยู่ในหลักหน่วยค่ะ 8 ในหลัก 10 มีค่า 80 7 ในหลักหน่วยมีค่า 7 80 กับ 7 เป็น 87 ดังนั้นสามารถเขียนแสดงในรูปกระจายได้เป็น 80 บวก 7 เท่ากับ 87 ค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เหลืออีก 2 ข้อนะคะ นักเรียนลองช่วยกันเติมคำตอบลงในช่องว่างนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนทำได้ไหมเอ่ย มาดูกันดีกว่าว่าคำตอบของนักเรียนจะถูกต้องหรือเปล่า จำนวน 2 หลักที่มี 7 อยู่ในหลัก 10 และ 3 อยู่ในหลักหน่วย สามารถเขียนแสดงในรูปกระจายได้อย่างไรคะ เลขโดดใดอยู่ในหลัก 10 คะ ใช่แล้วค่ะ 7 อยู่ในหลัก 10 มีค่า 70 นั่นเอง แล้วเลขโดดใดอยู่ในหลักหน่วยคะ ใช่แล้วค่ะ 3 อยู่ในหลักหน่วยมีค่า 3 ดังนั้นสามารถเขียนแสดงในรูปกระจายได้เป็น 70 บวก 3 เท่ากับ 73 นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ มาดูข้อต่อไปกันเลยจำนวน 2 หลักที่มี 6 อยู่ในหลักหน่วย และ 9 อยู่ในหลัก 10 สามารถเขียนในรูปกระจายได้อย่างไรคะจำนวน 2 หลักนั้นเนี่ยมีเลขโดดในหลัก 10 คือเลขอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ 9 ในหลัก 10 มีค่า 90 นะคะ แล้วมีเลขโดดในหลักหน่วยคือเลขอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ 6 ในหลักหน่วยมีค่า 6 นะคะ ดังนั้นสามารถเขียนแสดงในรูปกระจายเป็น 90 บวก 6 เท่ากับ 96 นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน จากกิจกรรมในวันนี้นักเรียนได้เรียนรู้อะไรกันบ้างคะ เรามาสรุปความรู้พร้อมกันเลยค่ะ การเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจาย เป็นการเขียนในรูปการบวกค่าของเลขโดดในหลักต่างๆของจำนวนนั้น ยกตัวอย่างเช่นจำนวน 92 เท่ากับ 90 บวก 2 ค่ะ นักเรียนสามารถทบทวนได้โดยการทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ